กฎหมายใหม่ใช้มือถือถ่ายรูปติดคนอื่นเนี่ยผิดจริงไหม เดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยเรื่องนี้กันนะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากเลยนะครับกับการบังคับใช้กฎหมาย PDPA ซึ่งเป็นกฎหมายสำหรับป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลนะครับซึ่งมีอยู่ ข้อหนึ่งนะที่นะครับทำให้เราเนี่ยโอ้โหวิตกกังวลกันแบบสุดๆเลยว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปกันได้ยังไงนะครับผมนั่นก็คือนะฮะเวลาเราถ่ายรูปนะครับผมเขาบอกว่าถ้าติดหน้าคนอื่นเนี่ยอันนี้เนี่ย มันถือว่าเป็นความผิดด้วยโอ้โห ตอนแรกก็บอกมาแบบนี้เลยถ้าฉันจะเซลฟี่แบบนี้เนี่ยแล้วติดคนอื่นอยู่ในวิวเนี่ยโอ้โหฉันต้องผิดกฎหมายต้องจ่ายค่าปรับหรือจะเลี่ยงด้วยการต้องเบลอหน้าทุกๆคนที่อยู่ในภาพกันเลยหรือเปล่านะอันนี้เป็นประเด็นที่มีคนพูดกันเยอะแล้วก็ถกเถียงกันเยอะมากๆเลยนะครับผมทำให้ใครหลายๆคนที่ใช้มือถืออยู่เนี่ยไม่กล้าที่จะเซลฟี่รูปตรงไหนยังไงลง Facebook ลง IG ลง Twitter เลยนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ยตรงนี้นะครับมีทนายชื่อดังนะครับได้ออกมาแถลงไขข้อข้องใจเกี่ยวกับกฎหมายของตัว PDPA ตรงนี้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเขาบอกว่าพรบนะครับผมคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วพรบตรงนี้นะครับถูกทำเข้ามาเพื่อคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะจากนะครับผมคนที่จะเอาข้อมูลเราเนี่ยไปใช้ในเชิงพาณิชย์นะครับ ตรงนี้มันคือยังไงนะครับอย่างอาทิเช่นบริษัทใหญ่ๆสักบริษัทหนึ่งอย่างตัวของ Google หรือว่า Facebook ที่มีการเก็บรูปภาพเก็บข้อมูลของเราเอาไปนะครับผมไม่ว่าเราจะเซลฟี่เราจะถ่ายรูปหรือว่าถ่ายภาพอะไรเข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ยถ้านะครับผมทาง Google หรือว่า Facebook หรือบริษัทต่างๆเนี่ยจะเอาข้อมูลนะครับทั้งเป็นรูปภาพของเราไปขายต่อให้กับบริษัททำวิจัยหรือว่าบริษัทอื่นๆอย่างเงี้ยแล้วเราหรือว่าคนใช้งานทั่วๆไปเนี่ยไม่ได้ยินยอมนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ถึงจะมีการบังคับใช้ตรงนั้นไปนะครับแต่ถ้าเรานะครับผมเป็นแค่คนธรรมดานะเอามาเซลฟี่นะครับผมแล้วก็โพสต์ลงในฝั่งของโซเชียลมีเดียนะครับ Facebook IG Twitter หรือว่าจะ TikTok ก็ตามนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่าไม่เป็นความผิดและเขามีข้อยกเว้นตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนะครับหรือว่าการถ่ายวิดีโอซึ่งถ้าถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนตัวนะครับในงานของ วรรณกรรมศิลปกรรมรวมไปถึงงานสื่อสารมวลชน ที่ดำเนินตามแนวจริยธรรมนะครับทำไปเพื่อประโยชน์สาธารณะตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ผิดพรบตรงนี้นะครับผมคนในภาพจะเอามาฟ้องเราแบบนั้นไม่ได้นะครับผมแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมถ้ารูปที่เราเซลฟี่แล้วก็ลงไปในโซเชียลลงไปใน Facebook IG Twitter ก็ตามนะครับผมแล้วไปติดคนอื่นเนี่ยอันนี้ถ้าเป็นรูปแบบปกติ เขาบอกว่าไม่ได้จงใจแอบถ่ายก็เป็นรูปที่สามารถลงได้แต่ถ้าโมเมนต์นั้นเราไปติดคนอื่นแล้วคนอื่นคนนั้นเนี่ยเขากำลังเขาเรียกว่ามีกิจกรรมหรือทำอะไรที่มันอาจจะส่งความเสื่อมเสียให้กับคนคนนั้นอยู่หรือว่าเขาไม่ได้อยากเต็มใจแล้วเขามาเห็นรูปของเราพอดีแล้วเขาก็ทักมาหาเรานะครับผมว่าขอลบให้หน่อยอันนี้เนี่ยเราต้องยินยอมให้ลบให้เขานะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นส่วนของสิทธิถ้าเขาขอลบมาก็ต้องลบให้นะครับผมถึงจะไม่ผิดกฎหมายนะอันนี้ก็ถือว่าทางทนายเขานะครับก็ได้มาให้ข้อมูลทำความเข้าใจและจะไอก็เอามาบอกต่อให้กับเพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามอาตี๋รีวิวอยู่จะได้รู้นะว่ามี iPhone อยู่ปุ๊บเนี่ยเอามาเซลฟี่จะได้แบบโอ้โหแบบนั้นก็จะได้แบบใช้งานใช้ชีวิตต่อไปได้อยู่นะครับผมทำความเข้าใจตรงกันประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยแล้วกันนะครับผมเผื่อมีคนอื่นๆกำลังแบบว่าเข้าใจหรือว่าตีความนะข้อกฎหมายตรงนี้เนี่ยไปในแบบที่ยังไม่ได้เข้าใจเต็มๆจริงๆนะครับผมก็จะได้ส่งคลิปนี้ของตี๋ ice เนี่ยไปให้เขาได้ทำความเข้าใจเพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝากกันกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็จะได้มาเจอคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวันเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ